สวัสดีครับ ช่องข้าวหมากกล้าทีวีอีสานครับ มื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งนะครับ โคกหนองนานะครับ เพิ่งกำลังเฮ็ดแล้วใหม่ๆนะครับ นี่คือรูปแบบของโคกหนองนานะครับ โคกหนองนาตัวนี้เป็นของคุณพ่อนี่ครับเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่นี่ครับ คุณพ่อชื่อจั่งใดเนาะครับ
พ่อใหญ่แสงพ่อใหญ่แสง
ครับผมชื่อพ่อใหญ่แสงเนาะครับ
พ่อใหญ่แสงผลไผ่บ้านหนองแวงหมู่4ตำบลบัวงามเด้อครับ
ครับผมพ่อใหญ่แสงผลไผ่นะครับ
อัน แม่น
ตอนนี้คุณพ่อกำลังสิเฮ็ดหยังครับสิปลูกหยังเนาะครับนี่
ปลูกทุเรียนในคู่โคกหนองนาที่
ที่เฮ็ดไว้เนาะครับเนาะ
เฮ็ดเพิ่งเฮ็ดแล้วใหม่ๆนี่ล่ะ
ครับเพิ่งเฮ็ดเสร็จใหม่ๆนะครับ ตอนนี้ก็เดือนตุลาคมนะครับ
แม่น
วันที่24ตุลาคมนะครับ ของคุณพ่อแสงผลไผ่เนาะครับ เบิ่งวิธีการเพิ่นปลูกบักทุเรียนนี่เฮาเบิ่งเนาะครับเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดจังได ครับ คุณพ่อมีแรงบันดาลใจจังไดเนาะครับจังได้มาเฮ็ดโคกหนองนาเนาะครับ
ก็ คิดว่า หาเงินหลายแล้ว มันก็ หาได้หลายแล้วมันก็บ่ยั่ง
บ่ได้บ่ยั่งเนาะครับเนาะ
มันเป็นลักษณะที่ผู้ใดก็สร้างหาได้หลายแล้วบาดนี้อัดหูหัวบ่ได้
อ๋อ
มันก็เลยกลายเป็นหาได้หลายก็ใส่ออกหลาย
ครับ
อ่านเห็นใน YouTube เนี่ยเห็นนำโครงการพระราชดำริของร.เก้าเนี่ย
ครับ
ก็เลยว่าเพิ่นแนะนำถือทางแล้วเพิ่นสอนแบบว่า บ่ได้หาปลาให้คนกินเพิ่นสอนให้วิธีเลี้ยงปลาวิธีซีดเบ็ดหาปลาให้กินแล้วมันอยู่รอดได้
อ๋อ ครับครับ
ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจว่าคือคิดแม่นอยู่
ครับ อยู่สวนนี่ปลูกหยังแหน่ล่ะครับ
ก็เลย ปลูก
ตอนนี้กำลังอยู่โคกหนองนาครับปลูกหยังแหน่แล้วนะครับ
การว่าสิปลูกอันโครงการเพิ่นนั่น ทางรัฐก็แม่นหรือว่าตามที่อัน หูข้อมูลก็บ่ทันชัดเจนของร.เก้าเพิ่นซอยเหลือพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
รัชกาลที่เก้านั่นใช้คำว่าย่อๆว่าร.เก้านะครับ
รัชกาลที่เก้า ครับผม
เพิ่นมีโครงการที่ใช้คำว่า โคกหนองนาโมเดล นำร่อง
ครับ
โดยที่เพิ่นบ่ได้ให้ผู้ที่ จกสานี่ ออกเงินแม้แต่บาทเดียว
อ๋อเป็นเงินของ หลวงหมดเนาะครับเนาะเป็นเงินของ
แม่นของเงินของโครงการอัน
โครงการครับ
โคกหนองนาโมเดลนี่แหละครับ
ครับผม
ก็เลยมาเข้าเสริมนำเพิ่นเพิ่นไปอบรม
ครับ
แล้วล่ะบาดนี้ก็เลยอยากได้นำเพิ่นมาเห็นเพิ่นเฮ็ดค่าแต่ บ่ได้ค่าแต่เฮ็ดเวียกอย่างอื่นเป็นต้นว่าไปกรีดยางอยู่ทางอื่น
ครับครับสวนยางก็เฮ็ดเนาะครับเนาะ
บ่ได้สนใจ แม่น
เทิงเฮ็ดนานำบัดนี้มาเฮ็ดเป็นโคกหนองนานี่ครับสภาพโคกหนองนานะครับ นี่ครับมีการปลูกกำลังปลูกไม้นะครับ เป็นต้นอ้วย
ต้นกล้วย
ต้นกล้วยนะครับ
แล้วก็ลูกบักพร้าว
นี่ต้นนี้บักพร้าวนะครับ เป็นทุเรียนครับ
แม่นกับอันโกโก้
กับต้นโกโก้นำเนาะครับเนาะ
ต้นโกโก้นี่เป็นความคิดมาแต่หลายปีแล้วล่ะ
ครับ
เพราะว่าเห็นแล้วก็เลย สั่งซื้อเอาหน่วยมันมาแล้วมาขวดเอาในมันแล้วก็มาปลูก มาเพาะแล้วก็ปลูก
ปลูกแล้วเสียบยอดอยู่บ่ครับ
บ่เป็นโกโก้พันธุ์เขาเอื้อนว่าพันธุ์อัน
ปลูกเองเลย
ชุมพร1ชุมพร 2แต่บาง
อ๋อครับ
ที่เพิ่นก็ว่าของอาจารย์อันด็อกเตอร์นั่นนี่หลายอยู่จำบ่ได้ชื่อเพิ่น
ครับ ครับ ครับ
เอามาขายแถวนี่ก็หลายอยู่เบี้ยละ50 บาทก็มีแต่นี่เพาะเอาเอง
ครับ ครับ
ซื้อเอามารู้สึกว่าสั่งมาแต่ทางภาคใต้พุ่นเขาขายหน่วยมันสิสุกแล้วมาเพาะเอาเอง บางจุดก็โลละ200บางจุดก็โลละ50 บาท
ครับโอ้เฮ็ดเสริมกันไปเนาะครับเนาะกับเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
เพราะว่าสั่งมา แม่น บาดนี้ก็เลย
ครับผม
ปลูกใส่สวนยางละ20 ไร่เดี๋ยวนี้เต็มแล้วหมายความว่าปลูกในร่องยาง
สวนยางก็ปลูกใส่แล้วเนาะครับเนาะในร่องยาง
แม่น
ครับผมได้ผลดีบ่ครับแบบนั้น
ก็เลยมาเห็น ก็บ่ทันรู้ผลชัดเจนว่าจะได้ผลดกบ่แต่ว่า รู้ว่ามันสู้อันหากยางได้โดยที่บ่ต้องตัดนะ
ครับ
ปลูกนำร่องยางใหญ่แล้วก็เป็นหน่วยแล้ว
ออกหน่วยแล้วเนาะครับ
ออกหน่วยแล้วปรากฏว่า
ครับผม
ปีที่3นี่ มีดอกแล้วก็เป็นหน่วยต้นจับต้นบ่อนะ
ครับผม เดี๋ยวจักมื้อหนึ่งสิได้ไปเบิ่งนะครับโครงการตอนนี้กำลังคุณพ่อเพิ่นสิปลูกต้นทุเรียนนะครับนี่ขุดหลุมไว้นะครับ
ครับ ปลูกทุเรียน
นี่ครับ
ก็เลย เพิ่นสอนของบริษัทปนินทองล่ะบ่ได้โฆษณาให้เด้อนี่
ครับครับ <laughs> เพิ่นมาแนะนำเนาะครับเนาะ
เพิ่นมาแนะนำ มี ดีกว่าปลูกโดยบ่ได้รับการแนะนำมีปุ๋ยปนินทองล่ะครับปุ๋ยอินทรีย์เพิ่นว่า
ครับผม ครับบ่ได้โฆษณาเนาะครับเนาะ
ประมาณหลุมละ 2 หลุมละ2
คือว่า
โล
เฮา
หรือว่าโลนึงก็ได้ถ้า
ครับผม
งบซื้อบ่หลายครับโดโลไม้ครับ
นี่ครับ นี่คือโรยปุ๋ยลงไปแล้วเนาะครับเนาะเป็นปุ๋ยชีวภาพครับ
แมน ครับอันโดโลไม้
นี่โดโลไม โรยลงไปนะครับ
ประมาณกิโลคือกันอย่างละถ้วยครับไอ
นี่ครับ ครับผม
อัน สารเอียงล่ะ สารทำใบ
สารเร่ง โอ้เร่งโอ้ฉีด
สารบออันเป็นฝุ่นคือกัน
แบบฉีดบ่ครับโอ้เป็นฝุ่นเนาะครับเนาะ
แมนสามอย่างนี่
ครับ ครับผม ลักษณะการปลูกจังไดเนาะครับ
เพิ่นก็ว่าให้ ลักษณะเพิ่นสอนมาวิธีก็ ตัดก้นซะก่อน
ครับ
ก้นถุงยางซะก่อนเบิ่งว่ามันมีหากไอ้ลักษณะว่าหากคดหากงอ้บ่
นี่ครับเบิ่งเนาะครับเนาะ โอ หากคดหางอเป็นแบบนี้นะครับเด้อ
ครับ หากมันคดมันงอเพิ่นก็บ่ต้องให้เสียดายครับให้ค้นหาเบิ่งโจกเบิ่งว่ามันเป็นมันงอมันสิบ่ใหญ่แล้วก็ให้ตัดบ่ต้องเสียดายตัวมันงอนะหากแก้วมันน่ะ
นี่ครับ นี่ครับ อ๋อนี่ อ๋อครับครับ
แต่ว่าหากฝอยบ่ต้องซูนก็ได้นี่มันสิงอเนี่ยนี่ครับ
ครับ อ๋อครับครับคือส่วนนี้เราตัดถิ่มเนาะครับเนาะ
นี่ แม่นเพิ่นว่าให้ตัดที่มันจังใหญ่ไว
โอ้ครับครับเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ
แล้วเอามีดตัดครับ
นี่ครับ
หรือว่ามีดหยังก็แล้วแต่
สวนคุณพ่อแสงผลไผ่นะครับ เฮาสิได้มาอัปเดตกันอีกอยู่เนาะครับเนาะตอนต้นไม้งามเขียวนะครับได้ผล
ครับ ตั ดแล้วเพิ่นก็สอนว่าบ่ต้องไปซื้ออันยาอัน กันเชื้อราอีหยังครับเพราะว่ามันเฮามันคนจนแบบว่าเฮ็ดแบบอัน
ครับ ครับ
ตามมีตามเกิดนี่ปูนขาวปูนแดงนี่แหละครับท่า
โอ้ปูนขาวแต้มเลยเนาะครับเนาะ
แต้มเลยครับ
ครับ
กัน
นี่ครั้งแรกนะครับที่เคยเห็นนะครับภาคอีสานปลูกทุเรียนครับ ที่ว่าอยู่ในเขต
บ่ต้องไปซื้ อกวดละหลาย
เป็นดินทรายนะครับผมก็บ่เคยได้ไปเบิ่งนำเพิ่นเห็นแต่ใน
ครับ
YouTube คือกันนะครับว่าเพิ่นปลูกเป็นหน่วยเป็นหน่วยใน อำเภอใกล้เคียงนะครับอำเภอน้ำยืนจังซี่เนาะครับเนาะ
แม่นเพิ่นก็สอนให้อัน
ครับผม
คอยเอาดินลง
ครับค่อยเอาดินลง
แล้วบัดจังค่อยดึงถุงขึ้นหรือว่าปาดข้างมันมันสิบ่แตก
ครับ
บ่เสียนะครับมันสิบ่กระทบกระเทือนถึงเบ้ามัน
ครับนี่นะครับลักษณะการปาดของเพิ่นนะครับ
ครับ
ครับครับคอยปาดลง
ปาดแล้วก็จีกออกค่อยปาดลงก็ค่อยๆเอาออกทีละครับ
ครับ
เพิ่นสอนเด้อนี่เด้อผมเฮ็ดบ่เป็นกันแล้วครับเพิ่นสอนมาก็เลย
เพิ่นสอนมานะครับ
เว้าให้พี่น้องฟัง
ครับผมผู้ใดอยากปลูกนะครับเบิ่งแล้วนะครับเอาไปเป็นตัวอย่างเนาะครับ
แม่นแล้วก็ให้มันสูงกว่าพื้นเก่านี่ประมาณ3
นี่นะครับ
นิ้วเพิ่นว่า
ครับผมให้มันปลูก
แล้วก็หากมันนี่ก็อย่าถมอันให้มันเป็น อากาศหายใจ
ครับ
ประมาณนี้แหละครับ
ครับผม
บาดนี้ก็เอาอีก2 โลหรือว่าอันถ้วยหนึ่งก็ได้ครับห้วย้
โอ โรย
ห่างจากประมาณง่วมมือหนึ่งอ้อมครับ
โค่น ครับ นี่แหละครับวิธีปลูกทุเรียนครับ นี่เป็นโคกหนองนานะครับของคุณพ่อแสงผลไผ่เนาะครับ บ้านหนองแวงนะครับ อำเภอเดชอุดมครับ ช่องเขามากาทีวีอีสานนะครับเป็นผู้ไทย ทำครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยเนาะครับคุณพ่อเนาะ
แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ
ครับผม นี่ครับการปลูกทุเรียนครับ
ถ้าบ่เป็นก็อัน เจ้าหน้าที่อันเพิ่นรับผิดชอบอัน บริษัทของปนินทองบ่แม่นโฆษณาให้เด้ครับคือหมายความว่าเพิ่นเรียนรู้มาแล้วเพิ่นก็อาจสิมาเบิ่งทุกอาทิตย์หรือว่าเพิ่นว่า เพิ่นใช้คำว่าผมรับผิดชอบให้
ครับมาเพิ่นสิมาซอยดูแล
มาซอยดูแลหนึ่งก็ จังไดจังไดเฮาก็ได้ซื้อโดโลไมต์ซื้อ อันปุ๋ยอินทรีย์อยู่แล้วบาดนี้มันเป็นหยังเป็นหยังเพิ่นก็สิแนะนำคอยบอก
อ๋อครับ
วิธีตัดห่างนี่เพิ่นว่าตัดโลด
ครับ
คันมันตายสิซื้อมาแทนเพิ่นเว้าได้ล่ะผมก็
ครับผม
ฟังอยู่ก็คือ
ครับผม
อันที่หากมันโคดมันงอนะให้เคลียร์หาให้เอาใจใส่ว่ามันงอมันบ่ใหญ่นะมัน
ครับผม ครับผม
งอ
ครับผมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับกับคุณพ่อแสงผลไผ่ มื้อนี้นะครับที่ให้ความรู้นะครับ
ครับบ่เป็นหยังครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับครับ